เอาละครับมาเข้าสู่การแข่งขันกันต่อนะฮะซึ่งโจทย์เพลงที่สองนี้ผู้แข่งขันจะต้องร้องเพลงคู่กับศิลปินนะฮะซึ่งแต่ละคนนี้ได้ทำการจับฉลากกันแล้ว
ครับผมและคนที่มาร้องเป็นคนแรกนะครับสาวเซอร์ร่างเล็กคนนี้ ควงคู่มากับหนุ่มนักร้องร่างใหญ่ป๊อปแคลอรี่บลาบลาครับผมกับเพลงคู่เซอร์เซอร์เพลงนี้ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอโน้ตหมายเลขหก
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
แต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอนโอ้
บทกวีไม่มีความหมายให้ฉันงมงายสวดมนต์ขอพร oh yeah.
อาจจะมีโอกาสสักคนที่รายมนต์กับสายน้ำจันทร์
เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
ป ที่ถึงไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป
โดยไม่รู้จัก
เธอ
กับน็อตนะในเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๊อปครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับแม่
<laughs> นี่กางเกงแบบนี้เนี่ยคือผ้าไม่พอใช่ไหม
พอ
<laughs>
โน้ตแกล้งพี่เขา
อะไรเอออุ้ยโอ้โอ้โอ้ นี่ลองนี่เรียกว่าโน้ตโน้ตเป็นไงบ้างโน้ตเป็นไงบ้าง
น่ารักมาก
เออ
เอ่อทุกอย่างที่เป็นเขาน่ารักจริงๆนะไม่ว่าจะได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือว่านิสัยลักษณะทุกอย่าง
ทุกสิ่งอย่างน่ารักหมด
ทุกอย่างน่ารักหมด
เนอะ
แล้วก็อยากจะบอกน้องนทอย่างหนึ่งว่าพี่เองมีความตั้งใจว่าอยากจะร้องบนเวทีนี้กับเดอะสตาร์ทั้งสองคนนะครับ
โอ้ เพราะเขาเขาเคยร้องกับแก้มมาแล้วนะ
ถูกต้อง
ปล่อยพลังกันสุดฤทธิ์นะนี่ฝากฝากคอนเสิร์ตนิดนึงเร็ว
ฮะ
คอนเสิร์ตตัวเองอะ
ร้องเล่นเต้นคุยครับ
<laughs> นี่ลืมลืมคอนเสิร์ตตัวเอง
สามสิบเมษายน เราไม่ต้องไปก็ได้นะเพราะว่า วันสุดท้ายของ The Star พอดี
สองคนสุดท้ายสุดพอดี
ช่วยฝากน้องเขาไว้ด้วยนะ
วันนี้ต้องขอบคุณป๊อปมาก ๆ เลยนะฮะ ที่ให้เกียรติรายการ The Star นะฮะป๊อปแคริสบลาบลา Thank you
เยอะนะเยอะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ พี่โจ้ครับ
โอ้ยวันนี้เอาไปเลยทำได้ดีมาก ๆ นะครับ เปลี่ยนตัวตนอย่างวิเศษมาก ๆ โนต พี่ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับโนตจริง ๆ เคยรักเด็กคนนี้เคยพูดตั้งแต่ต้นว่ารักเด็กคนนี้มาก ๆ ก็ โอ้ยเธอให้แก้แล้วก็ทำได้หมดนี่มันวิเศษผู้หญิงมหัศจรรย์จริง ๆ นะครับ เราน่าจะมีศิลปินที่ทำได้ทุกรูปแบบแก้ไขทุกอย่างในความผิดพลาดด้วยเวลาอันสั้นและทำได้ดีจริง ๆ นี่เธอวิเศษมากสำหรับอาทิตย์นี้นี่เป็นทางของนทเลยครับ ขอให้โชคดีครับ
พี่มาร์คครับ
ฉันมองอะไรไม่ผิดเลย จริง ๆ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาปั๊บนะ แล้วก็เริ่มร้องเพลงได้พูดคุยกัน ผลปรากฏว่าฉันก็หันไปหาทั้งสองคนเลยบอกว่าฉันชอบเด็กคนนี้มากเลยต้องเอาเด็กคนนี้เอาไว้ให้ได้เลยนะ อะไรก็ไม่รู้แล้วแบบน่ารักมากพออีกวันหนึ่งมาร้องก็ร้องเพลงผิดด้วย แต่มันก็ยังมีความที่แบบดันทุลังไปได้แล้วไปได้อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่ทำให้เราดูอึดอัดด้วยซ้ำไป แล้ววันหนึ่งเนี่ยมาถึงจนถึงจุดตรงนี้ แล้วก็มาร้องเพลงกับศิลปินด้วย โอ้โห คงจะภาคภูมิใจน่าดูเลยเนาะใช่ไหมใช่ไหมแต่คุณรู้ไหม ว่าคุณนะสามารถจะอยู่กับเขานะ แล้วมันกลมกลืนแล้วมันทำให้เราเนี่ยคล้อยตามเห็นด้วยไปหมดซะทุกสิ่งทุกอย่างทำดีมากๆ
พี่เพชรครับ
พี่มาใช้คำผิดกลมกลืนคือร้องเพลงกับป๊อปมันคือกลมกลม
บ้าเขาไม่กลม
เอ่อนทเป็นคนที่เอ่อเหมือนกับว่าเปิดสมองเปิดรับอยู่นะครับไม่ว่าใครใส่อะไรให้เนี่ยคือเราเก็บมาแล้วเราก็มาประมวลผลออกมาเนี่ยแม้กระทั่งเวลายืนร้องคู่กับป๊อปอยู่เนี่ยเห็นว่าป๊อปเนี่ยเริ่มส่งอะไรมาให้เนี่ยนทก็จะรับจะรับได้หมดแล้วมันดูกลมกลมกลืน นะครับ อย่างที่พี่บอกนะแล้วก็วินี้ไม่มีอะไรติดแล้วก็ชื่นชมจริงและอยากจะบอกว่าสำหรับ The Star ปีนี้นะครับต่อให้สองศูนย์หนึ่งสองโลกถล่มพี่ก็รู้สึกแบบช่างมันเถอะเพราะว่าเราได้ดูอะไรดีๆมามาในปีนี้ คือรู้สึกดีใจจริงๆแล้วก็ยังยืนยันในภาษาอังกฤษของพี่แต่ว่าจะเติมว่า very visit ซึ่งแปลว่าเยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่นก
เชิญครับพี่นกและพี่ตำแหน่งครับเป็นยังไงบ้างครับนทในวันนี้
น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมาก เขาให้พูดสั้นๆเขาบอกเวลาเกินพูดเมื่อกี้พูดยาวไปหน่อย
เป็นคู่ต่างที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ นั่นคือความคิดเห็นของเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบนทส่งคะแนนมาให้เธอได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขหกแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขหกหลังจากนั้นกดโทรออกนทหมายเลขหกขอบคุณนทมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผู้แข่งขัน